ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของสภ.เมืองอุดรธานีนะครับได้แถลงการจับกลุ่มกลุ่มเยาวชนชายห้าคนประกอบด้วยนายเพิกนะครับอายุสิบห้าปีหัวหน้าแก๊งและก็เด็กชาย เอ อายุสิบสี่ปีเด็กชาย บี อายุสิบสองปีเด็กชาย ซี อายุสิบเอ็ดปีและก็เด็กชาย ดี นะครับอายุแปดขวบครับก่อนหน้านี้นะครับสืบเนื่องจากวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับของสภ.เมืองอุดรธานีเนี่ยได้เข้าทำการตรวจสอบนะครับว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้าไปงัดบ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านจันทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีและมีการรื้อข้าวของนะครับก่อนที่จะมีทรัพย์สินเนี่ยเสียหายและก็สูญหายหลายรายการมูลค่าประมาณสัก หนึ่งแสน บาทนะครับแถมนะครับคนร้ายเนี่ยยังมีการจัดงานปาร์ตี้ยากันด้วยนะครับรวมไปถึงการร้องคาราโอเกะและก็เป่าลูกโป่งนะครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยและก็แน่ข้อสำคัญเลยครับแถมนะครับรูปแต่งงานของเจ้าของบ้านเนี่ยยังถูกเอามีดเนี่ยกรีดบริเวณใบหน้าพังเสียหายก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินนะครับจากการตรวจสอบนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เชื่อว่าแก๊งเยาวชนก็คงจะเป็นคนในหมู่บ้านนะครับสืบเนื่องจากบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีคนมานอนเฝ้าเนี่ยประมาณสักสองสัปดาห์แล้วและก็มีการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ยกแก๊งนะครับที่บ้านพักพร้อมด้วยทรัพย์สินนะครับของกลางเนี่ยบางส่วนจึงได้นำตัวเนี่ยมาสอบสวนนะครับที่โรงพักนะครับโดยแก๊งฟันน้ำนมดังกล่าวเนี่ยถูกจับนะครับแล้วก็ตั้งข้อกล่าวหาอย่างนี้ครับว่าร่วมกันลักทรัพย์นะครับในเคหสถานส่วนในเพิกนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็คือเสพยาบ้านะครับเพิ่มเติมไปด้วย อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสามารถยึดของกลางได้ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หนึ่งคันและก็ยังมีจักรยานเสือภูเขาหนึ่งคันและก็ฟิวเจอร์บอร์ดสำหรับใช้เล่นเกมปาเป้าลูกโป่งเนี่ยหนึ่งชุดและก็เสื้อนะครับของนายเพิกเนี่ยนะครับที่ถอดทิ้งไว้ในบ้านของผู้เสียหายอีกหนึ่งชุดพร้อมด้วยนะครับในกระเป๋านะครับสะพายสีดำเนี่ยนะตรวจค้นแล้วก็ยังมีไฟแช็กและก็ตันไกมีดพับมีดคัตเตอร์นะครับแล้วก็อุปกรณ์การเสพยาบ้าและก็หลอดยาดมนะครับส่วนหัวหน้าแก๊งก็ยอมรับสารภาพครับว่าตนเองเนี่ยนะครับเห็นบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่มีคนอยู่มาหลายวันแล้วจึงได้ชวนน้องๆในหมู่บ้านนะครับมาบ้านหลังดังกล่าวโดยตนเองเนี่ยได้ใช้ค้อนงัดประตูนะครับหลังบ้านแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปขโมยทรัพย์สินต่อมาก็มีการต่อเครื่องเสียงนะครับร้องคาราโอเกะแล้วก็เล่นเกมปาลูกโป่งกันนะส่วนตนเนี่ยนะครับก็แหม่ขนทรัพย์สินออกมานะครับทางด้านรั้วหลังบ้านนะครับแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่บ้านตนเองเพื่อนำไปขายบางส่วนแล้วนะครับและในวันเกิดเหตุเนี่ยตนได้เสพนะครับยาบ้าเข้าไปสามเม็ด ภายในห้องนอนของเจ้าของบ้าน จากนั้นครับก็ใช้มีดเนี่ยกรีดรูปนะครับแต่งงานของเจ้าของบ้านทำด้วยไปด้วยความคึกคะนอง โดยนะครับยาเสพติดดังกล่าวเนี่ยตนเองเนี่ยซื้อมาจากเพื่อนในราคาเม็ดละ ห้าสิบ บาท และก็อยากจะกราบขอโทษคุณครูผู้เสียหาย และก็สัญญานะครับว่าจะเลิกเสพยา และก็เลิกนะครับงัดบ้านคนอื่นนะครับ และมีการก้มกราบนะครับขอโทษเจ้าของบ้าน ทางด้านนายวุฒินันท์นะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้กล่าวอย่างนี้เขาว่าตนเองเนี่ยนะครับนะก็ให้อภัยนะครับสำหรับคนที่สำนึกผิด แล้วก็ขอเขาก็ได้สัญญาว่าจะมาไม่ทำอีกแล้ว และจึงอยากจะฝากเตือนผู้ปกครองนะครับในการดูแลเอาใจใส่ และก็เข้มงวดนะครับกับบุตรหลานให้มากกว่านี้ นี่ก็เป็นเหตุการณ์บางช่วงบางตอน นี่แก๊งฟันน้ำนมนะครับ สูงสุดนะครับ หัวหน้าแก๊งอายุ สิบห้า เล็กสุด แปด ขวบเอง และก็เข้าไปในบ้านนะครับของคุณครู แต่ว่าแม่เนี่ยแหละครับ เยาวชนนะเสียอนาคตเลยเนี่ยนะแต่ว่าคุณครูก็อุตส่าห์ใจดีนะครับ ยอมให้อภัยและก็ ตักเตือนไปด้วยฐานะเป็นครูครับ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
คืออะไรครับ
ก็คงเป็น รูปภาพครับรูปภาพรูป แต่งงานนะครับที่ที่เรา มันสูญเสียไปแล้วนะครับ
ตกใจไหม
โอ้ตกใจตกใจมาก แล้วก็ถือว่า สะเทือนใจนะครับยิ่งยิ่งจับคนร้ายได้แล้วเป็นเยาวชนนะครับเรายิ่ง รู้สึก เศร้าไปอีกนะครับว่า ทำได้ถึงขนาดนี้หดหู่นะฮะหดหู่แล้วก็ถึงว่า เราต้องมาช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องใส่ใจเด็กมากกว่านี้นะครับแล้วก็ความอบอุ่นของ สถาบันครอบครัวนะครับที่ที่จะต้องต้องฝากไว้นะครับ